สวัสดีครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์น้อง
เค้กค่ะ
ครับอยากทราบว่าน้องเค้กเคยโดน Bully ในโรงเรียนไหมครับ
เคยค่ะพี่
อยากทราบว่าตอนโดน Bully เนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงหรือว่าเราปฏิบัติตัวยังไงครับ
ก็รู้สึกแย่ค่ะ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรค่ะ ปล่อยผ่านมัน
แล้วตอนเราโดน Bully เนี่ยเรามีวิธีการป้องกันตัวยังไงไม่ให้เราโดน Bully ครั้งต่อไปครับ
เราก็ พยายามปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเราอมไม่ไหวจริงๆเราก็ Bully มันกลับไปเลยค่ะ
เลิศเลยล่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้อง
สาลี่ค่ะ
ครับอยากทราบว่าน้องสาลี่เคยโดน Bully ในโรงเรียนไหมครับ
เอาก็อาจจะเคยค่ะแต่หนูไม่สนใจค่ะ
แล้วตอนที่น้องโดน Bully เนี่ยน้องมีความรู้สึกอย่างไรหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงครับ
ก็ Bully เขากลับเลยค่ะไม่แคร์
แล้วอยากหลังจากที่เราโดน Bully เนี่ยเรามีวิธีการจัดการกับความรู้สึกเรายังไงหรือว่ามีวิธีป้องกันยังไงให้เราไม่โดน Bully ต่อไปครับ
ก็ถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเขาค่ะ
เออเลิศเลยล่ะขอบคุณครับ